สวัสดีครับพี่น้องตัวแทนทุกท่าน วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปถอดรหัสความสำเร็จของสุดยอดแม่ทัพจากเพชรบูรณ์ ท่านคือคุณหมอนิกกี้ครับ หลายคนอาจจะบอกว่า ก็ท่านเป็นข้าราชการเก่า ท่านมีเครดิตดีอยู่แล้ว ท่านก็ขายง่ายสิ แต่ความจริงไม่ใช่แค่นั้นครับ สิ่งที่ทำให้ท่านครองยอดขายอันดับหนึ่งต่อเนื่อง คือกลยุทธ์การบริหารที่เฉียบคมมาก วันนี้ผมสรุปมาให้ สี่ ข้อครับ ฟังจบแล้วเอาไปทำตามได้เลย ข้อที่ หนึ่ง ต้องเป็นตัวจริง ไม่ใช่นักแสดง คุณหมอสอนว่าก่อนจะไปบอกให้คนอื่นเชื่อ เราต้องทำให้ดูเป็นตัวอย่างก่อน ท่านลงมือทำแปลงสาธิตของตัวเองเลยครับ ปลูกข้าวเอง ใช้ปุ๋ยเอง แล้วบอกลูกค้าเต็มปากว่า ข้าวนี้ผมปลูกกินเองนะ ปลอดภัย อร่อย เพราะใช้ปุ๋ยตัวนี้คำพูดนี้ศักดิ์สิทธิ์มากครับ เพราะถ้าคนขายกล้ากิน ลูกค้าก็กล้าใช้ทำไมต้องทำแปลงสาธิตรู้ไหมครับ เพราะมันคือโชว์รูมที่มีชีวิตครับ การพูดปากเปล่า ลูกค้าอาจจินตนาการไม่ออก แต่ถ้าพาไปดูแปลงจริง ให้เขาได้เห็นต้นข้าวที่เขียวตั้ง ใบหนา รวงใหญ่ ให้เขาได้จับดินที่ร่วนซุย มันตอบทุกข้อสงสัย และฆ่าทุกข้อโต้แย้ง โดยที่ท่านไม่ต้องพูดเยอะเลยครับ สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นครับ แถมผลผลิตที่ได้จากแปลงสาธิต สามารถขายเป็นรายได้อีกช่องทางหนึ่งที่ดีไม่แพ้ขายปุ๋ยครับ ข้อที่ สอง นักแก้ปัญหาไม่ใช่นักขาย เวลาคุณหมอลงพื้นที่ ท่านไม่ได้แค่เอาปุ๋ยไปวางแล้วกลับ แต่ท่านเข้าไปดูถึงในแปลงครับ ข้าวใบเหลืองไหม ดินแข็งไหม ท่านทำตัวเป็นหมอพืชเข้าไปรักษาให้ครับ และกฎเหล็กคือ อย่ากดดันลูกค้า ถ้าเขายังไม่ซื้อให้เวลาเขาตัดสินใจ ให้เกียรติเขา เพราะเมื่อไหร่ที่ท่านแก้ปัญหาให้เขาได้ เขาจะเป็นลูกค้าท่านตลอดชีวิตครับ ข้อที่ สาม ปั้นคนขยันให้เป็นเศรษฐี อันนี้ทีเด็ดครับ คุณหมอมีวิธีสร้างทีมที่น่าสนใจมาก ซึ่งนี่แหละครับคือความลับของการสเกลธุรกิจ ท่านรู้ว่ามีคนเก่งๆหลายคนที่ขยันแต่ขาดทุน คือมีแรง มีฝีมือ แต่ไม่มีเงินเปิดบิล ถ้าเป็นคนทั่วไปอาจจะมองข้าม แต่คุณหมอมองเห็นโอกาสครับ ท่านใช้โมเดลกองหนุนทุนแรงครับ ท่านส่งของให้ลูกทีมขายก่อน ขายได้ค่อยเอาทุนมาคืน แล้วแบ่งกำไรกัน ฟังดูเหมือนเสี่ยงใช่ไหมครับ แต่จริงๆ แล้วมันคือการขยายสาขาโดยไม่ต้องจ้างพนักงาน ลองคิดดูนะครับ ถ้าท่านขายคนเดียว วันหนึ่งท่านอาจจะขายได้เต็มที่ ห้าสิบ กระสอบ แต่ถ้าท่านมีลูกทีมแบบนี้ สิบ คน ช่วยกันขายคนละ สิบ กระสอบ วันหนึ่งท่านมียอด หนึ่งร้อย กระสอบ โดยที่ท่านไม่ต้องวิ่งเองทั้งหมด วิธีนี้ทำให้ทีมงานรักท่านมาก เพราะท่านให้โอกาสเขา และทำให้ท่านมีสาขากระจายอยู่ทั่วพื้นที่ ยิ่งมีคนช่วยขายเยอะ ยอดขายมันเลยทวีคูณแบบทวีคูณครับ บทเรียนคือ ถ้าท่านเจอคนขยัน อย่าทิ้งเขาครับ หาทางสนับสนุนเขา เปลี่ยนจากคนขายของคนเดียว ให้เป็นแม่ทัพที่มีกองกำลัง แล้วเราจะโตไปด้วยกันแบบฉุดไม่หยุดครับ และข้อสุดท้าย ตัวอยู่นา หน้าอยู่เฟซ แม้คุณหมอจะเป็นรุ่นใหญ่ แต่ท่านทันสมัยมากครับ ท่านลงพื้นที่ไหน ท่านถ่ายรูปเช็คอินลง Facebook ตลอด เพื่อให้เพื่อนๆในออนไลน์เห็นว่าหมอนิกกี้ทำงานจริง ส่งของจริง ของเขาดีจริง ทำให้มีออเดอร์ไหลมาจากเพื่อนใน Facebook ด้วยครับ นี่คือการเก็บตกรอบด้าน ไม่ปล่อยให้เงินหลุดมือแม้แต่บาทเดียว พี่น้องครับ ความสำเร็จของคุณหมอนิกกี้บอกเราว่า หนึ่ง ต้องทำให้ลูกค้าเชื่อถือด้วยการทำให้ดู สอง ต้องแก้ปัญหาไม่ใช่แค่ขายของ สาม ต้องสร้างทีมช่วยคนอื่นให้รวย แล้วเราจะรวยกว่า สี่ ต้องไม่ทิ้งออนไลน์ ลองเอาแนวคิดของท่านไปปรับใช้ดูนะครับ เริ่มจากทำแปลงสาธิตเล็กๆ หน้าบ้านท่านวันนี้เลย แล้วความสำเร็จจะตามมาแน่นอนครับ สวัสดีครับ